ไฟไหม้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ที่กำลังติดตามช่อง เกม มือไฟ ลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้เขากำลังแก้ระบบไฟครับ แต่ว่า มันเกิดเหตุการณ์ ไฟไหม้ครับ ไฟระเบิด
เลียนเนี่ยเสียบรถไปเนี่ยเสียบไฟเขารถไปเนี่ยน่ะ
ไปถอดเนี่ยไปถอดเนี่ย ไปถอดไฟเนี่ยนะย้วนเสามันบ่
เมียเสียบเสามั้ย
ผู้ใดก็ได้ จานแม็กไปถอดไฟอยู่เสาออกเนี่ย
ไปถอดไฟอยู่เสาออกเนี่ยน่ะ โทรศัพท์ผมไปเลย
ไฟ มันสิเลียนไปหารถเฮาเด้น่ะ ไฟระเบิด จาน เฮาแก้นี่นะ บีมมันติดอันนี้ไหมครับพ่อ นี่ครับ นี่ บีมเฮามันติดอันติดฉากมันไปบ่ได้
นี่บัด
เฮาอันถอยไปทางนี้ได้บ่
ดันฉากแล้ว
โอ้บ่ได้วะต้องเฮาต้องดันฉากออก แม่น
ผมถีบบอดึงนั่นไปแล้วผมถีบนั่นเข้ามาแล้วมันขึ้นน่ะ
เจ้าถีบเขามาบ่
ผมพับตู้ไว้แล้วผมถีบเข้ามาให้เหรอ
โอ้ยว่าอยู่
ดึงออกไปก็ได้ดอกฉาก
เดี๋ยว ระวังเด้อมันเขาค้ำเด้น่ะ
ดึงได้เขาค้ำไว้อะ เขาค้ำไว้ นั่งนั่นเขาไปมันขึ้นน่ะผมพับตู้ลำโพงรถไปเลยเนาะ
เขาถอดก้อนเดี๋ยวบ่ครับ ถอดเลยบ่
ไอ้เดียวอันเมื่อคืนเนี่ยพี่ อันเมื่อคืนเนี่ย
นี่ครับ เขากำลังแก้ระบบใหม่นะครับ เพราะว่าจะได้เฮ็ด
นั่น
ซีน
ไปนี่บีมันไว้ไปได้ไปบีมันบัดเนี่ย
มึงถอยที่บัดดิ
เรื่องฟังครับ
พอ
อันนี้ดึงอยู่
เอาดิ
ไปถอดไฟแล้วดิ
บ่มันอันนั้นเมีย
ได้แล้วดิ
แม่นได้แล้ว นี่ครับ เพราะว่าฉากมันติดนิดนึงครับเมื่อคืนเพิ่นอันดันเข้ามาเนาะ
บ่ดันละตีนละถีบเอาไว้
<laughs> ดันก็ได้ดันก็ได้
ดังครับมึง
ดังครับ
ดังเลยครับ
จะหามวีได้เฮ็ดหามวีได้ไม่ได้ถือขา
จานแบ่งแผนกก่อกวนนี่ดิ อีหยังของเจ้า
เนี่ยคนหัวหน้านั่นน่ะ
นี่ครับเสียนนท์ก็อยู่
ผมไม่แน่ใจกัน ข้อมูลผมยังพอ100%
เราเปรียบปีอันนี้ดูไอ้พวกที่โวยวายน่ะ
ตอนนี้กำลังแก้ระบบจอนะครับพ่อ กำลัง <laughs> วายคือว่าจั่งซั้นครับ
เฮ้ย เจ๊โตนแล้วนี่เป็นเจ๊โตนแล้ว
คือกรี๊ดจั่งซั้น
ไอ้นนท์ไฟแตกไอ้น่ะ เราไม่เห็นเนี่ย
ไฟมันระเบิดครับ หม้อแปลงไฟ หม้อแปลงไฟมันแตกนะครับเมื่อคืน พี่ปอมแปมกับเสี่ยนนท์
โอ้ลูกสาวยังมาหัวเสียงไงเถอะลูกค่อยๆเว้า นี่มีจะได้มาหัวเสียงไงก็รอกก็เดียแท้
เราจะพาไปเบิ่งนะระบบไฟ อันไฟ มันระเบิด นี่หมูกระทะครับหมูกระทะ เสี่ยนนท์เลี้ยงแน่นอนครับ
เสียนุ่น
เสี่ยนนท์
จานเซฟหรือยัง
นี่เวทีเราอยู่นี่ครับ มื้อนี้ทีมงานก็สิกินหมูกระทะนะครับเลี้ยง เสี่ยนนท์เลี้ยงหมูกระทะทีมงานนะครับ
เสียนนท์เสียนนท์
เดี๋ยวพาไปเบิ่งนั่น นี่ ครับตอนนี้กำลังไฟไหม้เลยครับ มันระเบิดเมื่อกี้อะครับ นี่แต่กำลังแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังแจ้งนะครับแจ้งไปทาง กรมไฟฟ้านะครับ
อาจารย์
ครับผมเอาก่อนเลยครับอาจารย์ครับ ครับ ตอนนี้พี่พล กับ ทีม โจกำลังทำกราฟิกครับ ครับจั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง เกมมือไฟ ลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปทำงานก่อนครับสวัสดีครับ